นี่ได้นี่
มาเบิ่งการถอนกล้านะครับ พี่น้องครับ โอ้เป็นวิถี วิถีชาวบ้านของเขาเขาอีหยังเนาะครับ นี่ถอนกล้าอยู่นี่
มะลิเขามะลิ
เขามะลิบ่ครับนี่เขาหอมมะลินี่บ่ครับ
แอน มะลิ
เสียวไปดำใส่ล่ะครับบัดนี้
พุ่นคนเสียไปดำอยู่พุ่นน้ำมันท่วมน้ำหนักกระท้าย
โอ้ โอ้ครับครับ
ว่านแล้วน้ำมันท่วมเขา
อืมก็เลยมาถอนเอานี่ไปไปดำเนาะ
แอน
น้ำมันท่วมตัวนั้นมันตายบ่ครับ
เปื่อยบด
โอ้บาดนี้งามแล้วเนาะคันได้กล้าไปปักดำนี่เนาะ
นุ่มมาเลยอย่างนี้
มาเบิ่งวิถีชาวบ้านเพิ่นนะครับถอนกล้า ถอนกล้าไปปักดำครับพี่น้องถอนกล้าไปปักดำหน้าบ้านเฮานะครับไปดำหน้าผลเบิ่งไม่แย่แล้วสิเตะกล้าให้เบิ่งบาดนี้ปึ๊บนี่ ถอนง่ายบ่ครับ
มันบ่ง่ายนะมันเป็นขวาน
โอ้มันบ่แม่น
ตกกานะ
มันบ่แม่นตัวกล้าโดยเฉพาะบ่
แอน
มันเป็นเขาวานแต่มาถอนเอาไปดำซื่อๆเนาะ
ถอนไปดำ
ต้องลกเทโค ขาดหมดนี่